และคุณผู้ชมครับอุตสาหกรรมการบินซึ่งเปรียบเสมือนประตูด่านหน้าที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเดินทางผ่านเข้าสู่ประเทศไทยนะครับในโอกาสที่เราจะเปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งพฤศจิกายนนี้แต่ละภาคส่วนมีความพร้อมแค่ไหนนะครับติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
ค่ะ
หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มมีสัญญาณคลี่คลาย และประเทศไทยจำเป็นต้องเดินหน้าเปิดประเทศ เพื่อฟื้นรายได้จากการท่องเที่ยว และธุรกิจเกี่ยวเนื่องต่างๆ ตามเป้าหมายของรัฐบาล ในฐานะที่ภาคธุรกิจท่องเที่ยว เคยเป็นแหล่งรายได้สำคัญ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ไทยเคยมีรายได้มากกว่าปีละ สอง ล้านล้านบาท เช่นเดียวกับอุตสาหกรรมการบินที่ได้รับผลกระทบหนัก ข้อมูลจากสำนักเศรษฐกิจการบิน สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยระบุว่า แค่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธุรกิจการบินทั่วโลกสูญเสียจำนวนที่นั่งผู้โดยสารไปมากกว่าร้อยละห้าสิบ และเมื่อไทยกำลังก้าวสู่การเปิดประเทศอีกครั้ง จำเป็นต้องสร้างความพร้อม โดยเฉพาะเมื่อธุรกิจการบินต้องเปลี่ยนโฉม ก้าวสู่การให้บริการในยุค New Normal สัปดาห์ที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลงตรวจพื้นที่ทั้งท่าอากาศยานดอนเมืองและท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เตรียมความพร้อมทั้งระบบคัดกรองผู้โดยสาร จุดตรวจผู้โดยสารขาเข้าให้เป็นไปตามมาตรฐานทั้งงานบริการการบินและมาตรฐานเฝ้าระวังโรคของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งกระทรวงคมนาคมยืนยันความพร้อมของท่าอากาศยานทั้ง หก แห่งของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือ เอ โอ ที จะเป็นประตูเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวกลับสู่ไทยอีกครั้ง
คาดหวังครับว่านโยบายการเปิดประเทศของพระท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งจะตรงกับ High Season ครับซึ่งเป็น เวลาที่ประเทศที่อยู่ทาง ฝั่งตะวันตกของโลกเนี่ยนะครับเขามีสภาวะอากาศซึ่งเขา อยากจะมายังประเทศไทยนะครับเพื่อที่ให้เกิดการดำรงชีวิตที่มันไม่ไม่ลำบากนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเป็นเรื่องที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสฟื้นทางเศรษฐกิจนะครับ
ขณะที่ผู้บริหาร เอ โอ ที ประกาศเตรียมนำดิจิทัลเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่มาใช้ให้งานบริการในสนามบินของ เอ โอ ที ทันสมัยและปลอดภัย โดยการลดสัมผัสนำเครื่อง kiosk สำหรับเช็คอินด้วยตนเองโดยอัตโนมัติทั้งของผู้โดยสารและกระเป๋าสัมภาระตามมาตรฐานสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศมาใช้ ขณะที่ทั้งบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยหรือ บวท และ เอ โอ ที ประเมินว่าท่าอากาศยานสำคัญของไทยจะมีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้า ซึ่งแม้ไม่ได้มาก แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
แต่ในเดือนพฤศจิกาก็ยังไม่ได้ค่อยอยากให้ดูเรื่องของจำนวนผู้โดยสารนะครับ เพราะว่าองคาพยพทางด้านการบินเนี่ยไม่ใช่ว่าวันนี้เปิดแล้วพรุ่งนี้จะมา เขาก็ต้องไปซื้อน้ำมันล่วงหน้า จะต้องทำขายตั๋วล่วงหน้าอะไรต่างๆนะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยปกติใช้เวลาประมาณเดือนเศษๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลที่มีการเปิดประเทศตั้งแต่พฤศจิกา เราหวังว่าเราจะจัดองคาพยพทัน ปีใหม่ คือฤดูการท่องเที่ยว
ผลสำเร็จของการเปิดประเทศ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ถือเป็นจุดทำให้ไทยก้าวออกจากวิกฤตเศรษฐกิจที่มาพร้อมกับโควิด สิบเก้า ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระบุว่าการเปิดประเทศจะทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยประมาณ หนึ่งแสน ถึง สองแสน คน มีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท และจะกระตุ้นเศรษฐกิจในไตรมาส สี่ ได้เพิ่มอีก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ และจะต่อเนื่องยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมข่าวเศรษฐกิจสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน